เชิญร่วมบุญ เหรียญจำปีพุทธศิลป์เมืองแปดริ้วรุ่นแรก วัดเขาดินรุ่นเจ้าทรัพย์ พิธีพุทธาภิเษกวาระแรกวันเสาร์ที่ 6 สิงหา 2565 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 พิธีพุทธาภิเษกวาระสองวันเสาร์ที่ 17 กันยา 2565 แรม 7 ค่ำเดือน 10 รับพระตุลา 2565 เหรียญงานพุทธศิลป์สวยงามมาก ราคาจองค่าจัดส่ง 60 บาท ท่านใดสนใจร่วมบุญ รีบจับจองกันมา หมดเขตในการจองกลางเดือนกรกฎานะคะ ขอบคุณค่ะ